ประกันภัย Solar Rooftop แล้วก็ EV Charger เป็นประกันภัยสำหรับที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ตึกแถว ทาวน์เฮาส์ บ้านแฝด ครึ่งตึกครึ่งไม้ และมีมูลค่าโซลาร์เซลล์ไม่เกิน 500,000 บาทเท่านั้น คุ้มครอง EV Charger และ Solar Rooftop จากวิริยะประกันภัยชื่อว่าแผน Smart Plus ไม่จำเป็นต้องมีกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยหลักแผนนี้ให้ความคุ้มครองมากถึง 17 รายการด้วยกัน ขั้นตอนการทำประกันภัยแบบออนไลน์เช็คเบี้ย ก็มีการส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ ส่งข้อมูลครบแล้วเรียบร้อย คุณสามารถได้รับใบเสนอราคาได้เลย สามารถที่จะดูความคุ้มครอง พิจารณาเบี้ยประกันภัย เมื่อตกลงทำประกันแล้ว ส่งเอกสารการใช้งานค่ะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัท รับใบเสร็จออนไลน์เพื่อรับรองความคุ้มครองและกรมธรรม์ตัวจริง จัดส่งไปที่บ้าน ถ้าเราอยากรู้ว่าเบี้ยเท่าไหร่ บอก 4 อย่างต่อไปนี้ค่ะ คือที่ตั้งของทรัพย์สิน รูปถ่ายสถานที่ รูปถ่ายโซลาร์เซลล์และมูลค่าของโซลาร์เซลล์ ต้องการที่จะทำประกันภัย ส่งข้อมูล 4 อย่างนี้ค่ะ กรอกใบคำขอ ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนของเจ้าของบ้าน แล้วก็มูลค่าของโซลาร์เซลล์ รู้ได้ยังไงว่าเบี้ยประกันเท่าไหร่ แผนนี้เป็นการบังคับซื้อความคุ้มครอง EV Charger Top Up ของโซลาร์เซลล์ แต่โจทย์สำหรับวันนี้ของเราก็บริษัทติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องการที่จะแถมประกันโซลาร์เซลล์ให้กับลูกค้านะดังนั้นไม่จำเป็นว่าที่บ้านของลูกค้าจะมี EV Charger หรือเปล่า เราจะเลือกที่แผนประกันภัยเริ่มต้น 1,100 บาทต่อปี เบี้ยประกันของโซลาร์เซลล์ 200 บาท ต่อมูลค่าโซลาร์เซลล์ 100,000 บาท ยกตัวอย่างเช่นนะว่าเราติดโซลาร์เซลล์ให้กับลูกค้ามูลค่า 400,000 บาท ของโซลาร์เซลล์ก็คือ 800 บาท รวมกับเบี้ยประกันภัยหลัก 1,100 บาท รวมทั้งสิ้นคือ 1,900 บาทต่อปี ไม่แพงเลยนะคะ เปรียบเทียบกับความคุ้มครอง 17 อย่างที่วิริยะประกันภัยมอบให้ คำถามถัดมาก็ EV Charger โครงการนี้เกินกว่า 500,000 หรือว่าสถานที่ที่เราไปติดตั้งเนี่ยเป็นสถานประกอบการหรือว่าเป็นโรงงานล่ะ แล้วเราสามารถใช้แผนนี้ได้หรือไม่ คำตอบก็คือ กรอกแบบสำรวจภัย ถ่ายรูปอาคารและแผงโซลาร์เซลล์แจ้งราคาโซลาร์เซลล์ ซึ่งบริษัทประกันภัยก็พิจารณาความเสี่ยงแล้วก็แจ้งเบี้ยประกันภัย เพราะว่าแต่ละสถานที่นั้นมีความเสี่ยงภัยที่แตกต่างกันนั่นเอง จบลงไปแล้วค่ะสำหรับประกันภัยโซลาร์เซลล์แล้วก็ EV Charger บริษัทของเราวินาศภัยผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้แก่ ประกันรถยนต์ ประกันอัคคีภัย ประกันเบ็ดเตล็ด ประกันขนส่งและมารีน รวมทั้งประกันสุขภาพ นี่คือพันธมิตรของเราทั้งวินาศภัยและประกันชีวิตรวมกันกว่า 50 บริษัท และเป็นโบรกเกอร์ประกันภัยที่ได้รับรางวัลมามากมาย รวมทั้งรางวัลนายหน้านิติบุคคลดีเด่น 5 ปีซ้อนจากคปภ.
บริษัทของเราก่อตั้งมากว่า 34 ปี มีลูกค้า 3 ล้านราย และมีนายหน้ากว่า 40,000 ท่าน หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาตามช่องทางนี้ ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ